อ๋อ
ว่าฉันจะมีใครแล้วฉันก็ไปก็มูแกแล้วเนาะ
ก็ใช่ไงของเราในโต๊ะหนึ่งรวมกันมันก็พอดีเนี่ย
ชุดนี้ชุด แม่ครัวแม่ครัว
บัตร
ของเราเนี่ย
เตรียม
บัตรอะไร
ความพร้อมครับเกี่ยวกับเรื่องอาหาร
บัตรอะไรสองร้อยอะไร โต๊ะละสองพัน
ครับ
เออบัตรบัตรสองร้อยห้าสิบ
งาน
จะทำยังไง
เออนี่พอคือกันยัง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 
วัด ประชารัฐ
อสมก็เตรียมแก้ไว้เด้อสองร้อยห้าสิบ
สร้างสุขครับวัดทรัพย์อุดมธรรมครับ
โต๊ะจีน
อบตก็มาแล้วครับเตรียมพร้อม
ครูสมนึก
มันมันอะไรจะได้สรุปบอก
มาจะถามว่ามา
บ้านอาบ้านบ้านฉันสองร้อย
หาบรรยากาศ ครูสมนึกได้ครูไป
เตรียมอาหาร
แค่เก้าคนก็พอเพราะว่าทั้งหมดมาอยู่ในกลุ่มนี้
แค่ครูสมนึกน่ารัก ไม่เราอยู่ในกลุ่มผู้นำไง
บอกไม่ถึงว่า
เออ
ใครเป็นหัวน่ะเอา
มีไมตรีต่อชาวบ้าน
เอาไปทำเป็นหนึ่งชุดเลย เอาโอ่งเมื่อแล้วไปหากันเอง
หนึ่งเล่มเป็นเพลง
นี่นี่เอาไหม
เอาก็ด้วยกันไงในในผู้นำ
คุณนำเราก็หนึ่งของเราอยู่แล้ว
อืม
มันแค่กี่โต๊ะสามโต๊ะพอเหรอวะ
อืม
สองโต๊ะ
ในหมู่บ้านเอา
สุดแรกแรกทรวัตที่จัดการไปทั่ว
อืม
ทำให้เร็ว
มาปิดก็เงินนะมันจะจัดอะไร
คุณทำนี่แหละที่ทำ
เดี๋ยว
พี่พี่นะเขากางเต้นฮะ
เดี๋ยวอะไรมองอะไรพี่
เขากางเต้นให้กินข้าวกินอะไรนะ
เดี๋ยวโต๊ะเรื่องโต๊ะจีนกูสมนึกอีกไง
ตัวจีนตัวจีนอะไรนี่ยังไม่รู้
เกษียณอายุ
เขาให้กิน
เรื่อง
เกษียณอายุ
ตรงไหน
เออวันพี่นาโอไม่รู้เรื่องไง
เกษียณ พี่นาคอะโต๊ะจีนได้ยังหรือโต๊ะจีนนะ
เออ
วางแกงวางข้าว
นั่นว่าไงสถานที่กินเขากินในศาลานี้กินอะไร
แต่ยังมันเขายังไม่ระบุวันว่าจะวันไหน
เขายังไม่รู้เลยว่าเอายังไง
ก็ห้าหกสิบคน
เพียงแต่ก็ให้หาโต๊ะจีน
จ้ะ
อืมโอเคไหมโอเคกับพี่ไหม
yes
โอ้แต่กับพี่นาคนูโน
ว่าไม่รู้เรื่อง ฉันน่ะเซ็ง
มันต้องใช้ความสามารถในการฟังดิ
ดัดด้วย
โอ้
แต่ความสามารถในการฟัง
ฉันผิดใช่ไหมนี่ฉันขอโทษด้วยไง
หายไปพันเขียวหายกับบ้านมาก็ไว้งานแหละจะได้จ่ายค่าน้ำเยอะๆวะล่ะ
ถามถามกำนันไอ้ที่อาหารนี่ยังไงเขาจะ
ฉัน
กินกันไหนกันยังไงอะไรยังไง
วันไหนวันพรุ่งนี้นะ
พรุ่งนี้
ฉันว่าน่าจะต้องเด็กอะเด็กน่าจะได้กางเต็นท์นั้นอาทิตย์เพราะว่า
กางเต็นท์หรือไม่กาง
อืม
คนนายอำเภอคนใหญ่มาใช่ไหมหรอ
ใช่
วันนั้นจะกางเต็นท์เหรอวะล่ะ
หรือจะหรือจะ
ถ้ากางเต็นท์ก็จะได้เอาตกมาตั้งไว้ตั้งเอง
ไม่ใช่ฉันว่าหรือจะ นั่นน่ะปูเสือข้างใน เขาอิริยาบถตั้งแต่กลัวเขาเจ็บปวดปวดขา
แต่ถ้านั่งแบบนี้มันสะดวก
ส่วนมาก คนใหญ่เขาก็ไม่ค่อยได้อยู่แล้วเดี๋ยว
ต้องเลี้ยงที่พระ
สุดท้ายก็ไม่พ้น
เอา พระก็เพศก่อนนะโยมกับฉันโยมกับฉัน
เขาเขาก็จะกินข้าวเที่ยงด้วยกันมั้ง
พระฉันเพศนะโยมกับฉัน
ก็ต้องกินข้าวเที่ยงด้วยกันด้วยเด้
ก่อนโยมฉันที่หลัง
พากินแล้วพาพากิน
จ้า
โอ้แต่ว่าแต่ว่า
แล้วโยมค่อยฉัน
ก็พระฉันเสียโยมก็นั่งต่อเลยอย่างนี้ก็ได้แต่คนน่า
นายอำเภออะไรเงี้ยไม่รู้ไม่ไม่รู้ว่าตรงนี้
ฉันก่อนพระเราอย่างเงี้ย
จะเยอะ ก็เป็นวงเป็นวงก็ดีหรือจะแบบไหน
อืม หรือในศาลานี่ยังไงไม่รู้เด้อ
ตรงอนามัย หลังนี่นะ ตรงอนามัยเดี๋ยวก็บวกพวกก้อนหนึ่งก็ไปส่งอนามัยเลย
โอ้ปิดกุญแจไว้เดี๋ยว
นี่ก็มานั่งกิน
เออมันก็ต้องกางเต็นท์ตรงนี้จักหลังอะเนาะ
ห้า
กางเต็นท์สองห้องเนาะ
ยังไงก็ต้อง
หรือเอาสามเลย เออ จะได้
แรงงานมีไหมล่ะ
แรงงานไม่มีแล้วต้อง
นะ
ต้องขอแรงเข้ามาใหม่
จะกินเต้นจะเต้นจะ
หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ
ฮะ
ตั้งเต้นไหมเหรอพี่
ถามกำนันดู
ฉันว่าน่าจะมีจักตัวนี่
ถ้าวันหน้าลองถามกำนันดูเอาโทรศัพท์มาไหม
เอาไปถามกำนันเลย ฉันว่าน่าจะเนาะถ้าเกิดมี
ก็ไม่มีบอลให้เขากินอาหารด้วยเหรอ
บางทีคนที่ปวดขาเขานั่ง
อืม ถามดู
เอาเจ๊น้อยไปไหนนี่
เต้นอาหาร
สหกรณ์ก็ตายทุกวัน
ไม่ยังไงถึงเขาจะตั้งหลักฉันว่าเขาก็น่าจะนั่งเก้าอี้เลยแต่เพราะว่าบางคนก็ปวดขาไง
อืม
จ้าจ้า บุฟเฟ่ต์อะไรยายแต่บางทีก็ต้องนั่งเขาก็ปวดขา
บางคนก็ตักไปแต่เป็นนั่ง
จ้าจ้า ก็น่าจะต้อง สองละมั้งฉันว่า
พอดีเผื่อฝนเผื่อไหล
แล้วก็มีเลยจะคน
ใครจะ
ที่มาพรุ่งนี้
ก็ไม่รู้ใครจะมาได้พี่ก็ไม่รู้เนาะ พัฒนาชุมชนนี่ใครมาอีกในอำเภอนี่
ผู้นำทั้งหมดสิบเจ็ดหมู่บ้าน
ผู้นำผู้นำทุกหมู่น่ะ
หมูฉันยังไม่เห็นได้หนังสือเลยนะทิศ
สิบเจ็ดหมู่
ฮะ
ไม่มีหนังสือนี่
เขามีหนังสือแจกกันหมดทุกหมู่บ้านเนี่ยสิบเจ็ดหมู่เลย
สิบเจ็ดหมู่ไหม สิบเจ็ดหมู่เลยพี่ สิบเจ็ดหมู่แต่ไม่รู้แต่อย่างน้อยๆต้องมาหมู่ละหนึ่งคนเนี่ย
ไม่อบตทำไมเห็นมีน่ะ
หกสิบกว่าคนน่ะ
ใช่ไหมต้องมาหมู่ละหนึ่งแล้วแหละถ้าไม่มาครบอะ
เก็บที่ชาวบ้าน
ฉันละงงฉันละงานอะไรนี่คิดว่า
ไม่ ในใบหมู่หมู่บ้านละสามคนไม่ใช่นี่
ก็คงจะมาหมดไหมล่ะหรือว่ามาไม่หมด
ในใบ อืมเออแต่ว่ามันก็ต้อง
อาจจะคิดไปเลยหมู่ละหนึ่งแล้วเอาไปงี้ผู้ใหญ่นะมาแน่
อืม มันต้อง
สองจะไปผู้ใหญ่กำนันผู้ช่วยสาม
ใช่
ตีเบาๆ
มันก็ใช่จะตีเบาๆหมู่ละหนึ่งคนก็พอ
ตีเบาๆ เมื่อวานนี่ใครจอดรถสีขาวแบบเกน่ะใช่แกไหม
จอดรถที่ไหน
ถามว่ากล้วยทอดเมื่อยังป้า
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ยอย่างมากเลยยาย
แบบนี้นะ
แต่ผมถามแต่ผมถามคือลงไปถามเลยอย่าลงต้องลงไปเองเลย
ไม่ ครูประสิทธิ์ก็มีไม่รถสีนี่
มีผู้ที่จะ
มี
อืม
มีเป็นมิว
ไม่รู้หรอกว่าจะรู้มันสีขาวเลยมี
มิวเอ็ก
ไม่รู้ด้วยบิวไอ้บี
อื ม
มิวเซเว่น
อะไรมึงอ่ะ
วันนี้ก็ซื้อบ้านกับสองร้อยนะคะ สองร้อยห้าสิบเด็ก
คือในการที่เอาไปได้บ้านบ้าน
แต่แก
ไปไปบอลอะแกไม่เอาเนี่ยเตียไปบอล ไปบอลอะ
เต้นเต้นไม่ต้องกลางใช่ไหม
อืมไม่กลางหรอก
อืม
พอแล้ว
ให้ให้ให้เลือกเอาเราโต๊ะมาวางมาน่ะเนาะโต๊ะอาหารโต๊ะอะไร
เก้าอี้ว่างครับโต๊ะกินเขาวก็ โต๊ะผมวางเลยก็ได้ตักหลาดนั่งกินกันกับมุม
ง่าย
จะอยู่ครบไหมแค่นั้นเลย
ๆได้ ไปก็หน่อย ปลูกอะไรปลูกต้นทุเรียนเนี่ยต้นทุเรียนมาปลูกไหม
เออทุเรียนไหนนายเพื่อปลูกต้นนี้วะ
เออปลูกตรงไหนอ่ะ
อืม
ตรงละขอบตาเลย
ต้นเดียวจะอยู่นี่
นายเพื่อ เอานายเพื่อปลูกต้นไม้ต้น
อย่างน้อยห้าต้นทุเรียน
เออ
ต้นหนึ่งเลยเดี๋ยวไปซื้อ
ได้
ไหนพัฒนาไหนนี่
เขาเขามีต้นอะไรดา
นู่นข้างบนนู่น
ซื้อทุเรียนไหนนายเพื่อปลูกมันต้องตะไคร่เลยขอบน้ำ
เออใช่
เขาก็ได้ต้นอะไรมาให้ปลูกได้นี่
แล้วก็ต้นไหลมาหรอ
เคยได้มาได้เรื่องของของ อะไรนะไปตรงไหนมา ไปยัง
ใจยัง
ล้างรถน้ำไป
อืม
นี่นี่นี่
ของใครไม่
แจกพร้อมเลยนี่
ต้นอะไรต้นมะขามนี่
เอา เอาไปปลูกไว้เต็มตะ
ปลูกต้น มะขาม โอ้ ต้นขี้เหล็ก ต้นอะไรมะขามโมง อืม ยัง เริ่มลงสี กุฏิสงฆ์ครับอีก
ไหนสล็อตเอาต้นไม้ไปไหน
นี่ครับ
เนี่ยมาด้วยกันเนี่ย
มันดูลึกโพดหัวดิ
มาวางด้วยกัน มันมีตรงไหนที่
ผมว่าผมเอานี่ไปวางไว้นู่นมันจะง่ายกว่านะเพราะว่านู่นหลายกว่านี่
เออ เอาถุงนั้นมาไว้นี่
เราไปเสียตังค์ อ่าเราเลือกสัก สองต้นที่จะให้นายปลูก
แล้วมันว่าดิเอาต้นทุเรียน
อันนี้นี่ต้องต้องนี่เนี่ยต้องรดน้ำให้เราด้วย น้ำ
เริ่มแห้งแล้วนี่
เพราะว่ากระบานทำไม่มีใคร เออเขานี่ปลูกตรงไหนบ้างเดี๋ยวตรง ก็จะมีแขวน
วางไว้ไหน
ไอ้ตรงวัดนะวัดแขวน เอ่อคดีไอ้ต้นเล็ก